ดูดวงชาวราศีกรกฎ ดวงนี้มีบุญมาก นางฟ้าชอบมาลองใจ ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง นางฟ้ามาลองดูซิว่าท่านจะทนไหวหรือไม่ แต่ปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับผม ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยบังบังบังประสบความสำเร็จ ดวงชะตานี้เปรียบเสมือนซ้ายสามดาบโดนบีบบังคับขวาสามดาบโดนบีบบังคับให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้รวยเดี๋ยวนี้ให้เฮงเดี๋ยวนี้ให้ปังเดี๋ยวนี้ ดวงชะตาของท่านมีบุญกุศลมากจะได้ประดิษฐ์ประดอยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะผมการที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา Judgment อยู่ในดวงชะตาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง The World เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังท่านทำให้ท่านได้รับถ้วยทองโอกาสทองปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ The Star ส่องแสงถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังให้ท่านถือดาบตั้งขึ้น ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาส่งมอบเหรียญทอง ดวงชะตานี้ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้านะผมเจ็บปวดรวดร้าวทำอะไรท่านไม่ได้เพราะว่าบุญกุศลวาสนานางฟ้าคอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่แล้ว ถึงแม้จะเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังแต่นางฟ้าก็ยังชอบมาลองใจ นะผมไม่หยุดไม่หย่อน The High Priestess ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาท่านเป็นคู่บุญคู่บารมี คู่บุญกุศลวาสนานะผม ด้วยบุญกุศลวาสนามาจากสวรรค์นั่นเอง ฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆนะเรื่องกรรมต่างๆเข้ามาประเดประดัง นะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองจังหวะดีๆโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาส่งมอบให้แก่ท่านไม่หยุดหย่อน ดวงชะตานี้จะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะได้รับถ้วยทองเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันท่านมีเกณฑ์ชะตาโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ ดวงชะตานี้จะได้ตกตำแหน่งเอ็มเพสทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้คนมันมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาก็มีความสุข เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีรับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกรประจำเดือน สวัสดีชาวราศีกรกฎที่รักเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายสำหรับคุณแต่ก็มาพร้อมกับโอกาสดีๆมากมายเช่นกันมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ในแต่ละด้าน ด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องเผชิญกับความท้าทาย ในที่ทำงานอย่างหนักแต่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้แสดงความสามารถของคุณให้เป็นที่ประจักษ์ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่างาน ที่ได้รับมอบหมายนั้น ยากเกินความสามารถเช่นหัวหน้าอาจให้คุณรับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ ที่มีความซับซ้อน หรือต้องทำงานร่วมกับทีมที่คุณไม่คุ้นเคยอย่าเพิ่งท้อแท้ไปจงมองว่านี่คือโอกาสที่จะได้พัฒนาทักษะใหม่ๆ และแสดงศักยภาพของคุณ ลองแบ่งงานออกเป็นส่วนย่อยๆและค่อยๆจัดการไปทีละขั้นอย่าลืมขอคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงาน ที่มีประสบการณ์ด้วยการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ช่วงกลางเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการงานของคุณ คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ และความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ต่อหัวหน้าหรือลูกค้า ตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานในแผนการตลาดคุณอาจคิดแคมเปญใหม่ ที่น่าสนใจเพื่อดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ หรือถ้าคุณทำงานในสายการผลิตคุณอาจเสนอวิธีปรับปรุงกระบวนการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณ เพราะมันอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ในช่วงปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความขัดแย้งในที่ทำงาน อาจเป็นความเห็นที่ไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้าจะงอใช้ทักษะการสื่อสาร และการประนีประนอมของคุณในการแก้ไขปัญหาพยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหาจุดร่วมกันการจัดการความขัดแย้งอย่างมืออาชีพจะทำให้คุณได้รับการยอมรับมากขึ้น ในที่ทำงาน โดยรวมแล้วแม้จะมีความท้าทายแต่เดือนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้พัฒนาตัวเอง และก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จงอดทนและมุ่งมั่นความพยายามของคุณจะส่งผลดีในระยะยาวอย่างแน่นอน ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีกรกฎจะมีทั้งขึ้น และลงแต่โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ช่วงต้นเดือนคุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดมาก่อน เช่นรถยนต์ อาจเสียกระทันหัน ต้องซ่อมแซม หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในบ้านอาจชำรุดต้องซื้อใหม่ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลเรื่องงอการเงินแต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกให้จัดการค่าใช้จ่ายเหล่านี้อย่างมีสติพิจารณาว่าอะไรจำเป็นต้องจ่ายทันทีและอะไรที่สามารถรอได้ ขณะเดียวกันลองมองหาวิธีเพิ่มรายได้เสริมเช่นการรับงานพิเศษ ในวันหยุด หรือขายของที่ไม่ได้ใช้แล้วออนไลน์การมีแหล่งรายได้หลายทางจะช่วยให้คุณรับมือกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดได้ดีขึ้น ช่วงกลางเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งผลดีต่อการเงินของคุณคุณอาจได้รับโบนัส หรือเงินก้อนที่รอมานาน หรืออาจมีโอกาสลงทุน ที่น่าสนใจเข้ามาแต่ก่อน จะตัดสินใจลงทุนอะไร ให้ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนอย่าหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อจนขาดการไตร่ตรอง ตัวอย่างเช่นหากมีคนชักชวนให้คุณลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล ให้ศึกษาความเสี่ยง และผลตอบแทนให้ดีก่อนตัดสินใจหรือถ้าคุณกำลังคิดจะซื้อบ้านให้เปรียบเทียบข้อเสนอจากธนาคารหลายๆแห่ง เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยที่ดีที่สุด การตัดสินใจอย่างรอบคอบจะช่วยให้เงินของคุณงอกเงยในระยะยาว ช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากขึ้น อาจเป็นเพราะความเครียดจากการทำงาน หรือต้องการรางวัลให้ตัวเองแต่ควรระมัดระวังไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัวลองหาวิธีผ่อนคลาย ที่ไม่ต้องใช้เงินมาก เช่น การออกกำลังกายการอ่านหนังสือหรือการทำงานอดิเรกที่ชื่นชอบ โดยรวมแล้วการเงินในเดือนนี้ของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องรู้จักบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด ใช้จ่ายอย่างมีสติ และหาโอกาสเพิ่มรายได้ไปพร้อมๆกัน ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทาย ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะไม่ดีนัก เนื่องจากเป็นช่วงหลังเทศกาลปีใหม่ลูกค้าอาจระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น คุณอาจรู้สึกกังวลเมื่อเห็นยอดขายลดลงแต่อย่าเพิ่งท้อใจ นี่เป็นโอกาสดีที่จะทบทวนกลยุทธ์ทางการตลาดของคุณ ลองวิเคราะห์ว่าสินค้าหรือบริการใดที่ขายดีในช่วงที่ผ่านมาและอะไร ที่ไม่ได้รับความนิยมอาจต้องปรับเปลี่ยนสินค้าหรือบริการให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น เช่นหากคุณขายเสื้อผ้าอาจต้องนำเสนอคอลเลกชันใหม่ ที่เหมาะกับอากาศในช่วงนี้หรือถ้าคุณทำร้านอาหารอาจต้องคิดเมนูพิเศษ เพื่อดึงดูดลูกค้า ช่วงกลางเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งผลดีต่อการค้าขายของคุณ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ ในการโปรโมทธุรกิจ และอาจได้พบกับโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจเช่นการร่วมมือกับแบรนด์อื่น หรือการขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ อย่าลังเลที่จะทดลองทำการตลาดในรูปแบบใหม่ๆ เช่นการใช้โซเชียลมีเดียให้มากขึ้น หรือการจัดกิจกรรมพิเศษ เพื่อดึงดูดลูกค้าตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีร้านกาแฟอาจจัดเวิร์กช็อปสอนชงกาแฟฟรีในวันหยุดเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจพบกับปัญหาเกี่ยวกับการจัดการสต็อกสินค้าหรือการบริหารพนักงานอาจมีสินค้าบางอย่างขาดตลาด หรือพนักงานลาออกกระทันหันสิ่งสำคัญคือต้องรักษาความใจเย็น และแก้ปัญหาอย่างมีระบบ